จ่าเอกเทอดพงษ์เป็นทหารนาวิกโยธินนะคะเหยียบทุ่นระเบิดที่ชายแดนตราดเนี่ยต้องบอกว่ากำลังใจแน่นโรงพยาบาลเลยเพราะว่าจ่าเอกเทอดพงษ์กำลังจะถูกส่งตัวไปรักษาต่อให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยค่ะ
แพทย์พยาบาลทุกคนนะครับรวมทั้งประชาชนที่มารักษาที่69วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งเรียกว่าเป็นวีรบุรุษของเราเนาะพี่ๆทหารหาทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยปกป้องผืนแผ่นดินไทยของเรานะครับพวกเราก็ได้ทำเต็มที่ในวันนี้ก็ถือว่าท่านได้รักษาหายแล้วนะพ้นภาวะวิกฤตแล้วนะครับตอนนี้ก็อาจจะกลับไปที่ต้นสังกัดนะครับเพื่อทำภารกิจต่อไป ค่อยๆไปนะครับคนเยอะหน่อยไม่ต้องตกใจนะนี่นะครับมาดูนะครับ โอเค ป่า โอเค
คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงนะคือเป็นแถวยาวเลยแล้วคนที่จับไมค์พูดอ่ะผอ.โรงพยาบาลนะ
ผอ.จับไมค์พูดแล้วก็สังเกต้ดีๆช่วงต้นเนี่ยมีต้องถือลำโพงด้วยเจ้าหน้าที่บางคนก็ต้องถือลำโพงเพราะคนเยอะมากและจริงๆเนี่ยมีมากกว่านี้อีกแต่ด้วยพื้นที่อันจำกัดนะครับก็นี่คือตัวแทนของบุคลากรทางการแพทย์ตัวแทนของประชาชนที่ต้องการจะมาส่งกำลังใจให้กับจ่าเอกเทิดพงษ์และก็ทหารหาญทุกนาย
โอ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็คือโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีผอ.โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีคือนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาคนะคะรวมถึงคณะแพทย์พยาบาลบุคลากรรวมถึงชาวจันทบุรีเรียกว่าโอ้โหรวมตัวส่งกำลังใจให้กับจ่าเอกเทอดพงษ์ผมนราหรือว่าจ่าเหินเป็นทหารนาวิกโยธินบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดตอนที่ลาดตระเวนบริเวณบ้านสามหลังบ้านหนองรีชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดตราดค่ะ
แพทย์ผู้ทำการรักษาบอกว่าจ่าเอกเทิดพงศ์บาดเจ็บสูญเสียขาขวาได้รับการผ่าตัดแล้วนะครับอาการโดยรวมคงที่และอยู่ระหว่างการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องส่วนสภาพจิตใจคุณหมอบอกว่าหลังจากที่ได้รับการเยี่ยมให้กำลังใจจากผู้บังคับบัญชาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงคนไทยที่ส่งกำลังใจให้ตอนนี้จ่าเหินมีอาการผ่อนคลายแล้วก็มีกำลังใจดีขึ้นเยอะมากเลยนะ
ค่ะซึ่งรถพยาบาลก็รับตัวจ่าเหินออกจากโรงพยาบาลส่งต่อไปรักษาไปฟื้นฟูต่อเนื่องที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรือที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของจ่าเหินนะคะ
กำลังใจส่งไปให้กับทหารแนวหน้าทุกๆนายด้วยนะครับ